สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ เตรียมพร้อมหรือยังคะที่จะมาฝึกอ่านแบบประเมินการอ่านเขียนคำของชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้นะคะเหมือนเช่นเดิมนะคะ เด็กๆคัดลงในสมุดคัดลายมือ หรือถ้าสมุดคัดลายมือหมดก็คัดลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ จากนั้นก็ฝึกอ่านกับคุณครูนะคะในคลิปนี้ แล้วก็อัดคลิปการอ่านของตัวเองนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำค่ะ ทั้งคำที่มีรอเรือ รอลิง วอแหวนควบกล้ำ และก็คำควบไม่แท้ค่ะ คำควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัว ออกเสียงควบพร้อมกันนะคะ อย่างเช่นคำแรกค่ะ กราบ กรอาบกราบ กรง กรออุงอกรง โกรธ กรออุดอโกรธ ทอทงอยู่ในแม่กดนะคะ กรอบ กรอบกรอบ ตะกร้า ตออะตะ กรออากรากราไม้โทกล้า ตะกร้า ขรุขระ ขอรออุขรุ ขอรออะขระ ขรุขระ ครู คอรออูครู ครับ คอรออะบอครับ ครก คอรออกกอครก ครึ่ง คอรออึงอครึง ครึงไม้เอกครึ่ง กลับ กรออะบอกลับ แต่ถ้าเป็นลอลิง คือหมายถึงวนกลับมานะคะ ถ้ารอเรือนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยที่ทำจากไม้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ กรุง กรออุงอกรุง กรวย กรออวยอกรวย ตรง ตรออุงอตรง กรุ้งกริ้ง กรออุงอกรุง กรุงไม้จัตวากรุ้ง กรออิงอกริง กริงไม้จัตวากริ้ง กรุ้งกริ้ง เครอะ ขอรอเอิกเครอะ ขรึม ขอรออึมอขรึม ใคร คอรอไอใคร คอคือเรื่อง คอรอเอืองอเครื่อง เครื่องไม้เอกเครื่อง อีกครั้งนะคะ เมื่อกี้อาจจะไม่ชัด เครื่อง คอรอเอืองอเครื่อง เครื่องไม้เอกเครื่อง ครัว คอรออัวครัว คำนี้อะไรคะ พระอาทิตย์ขึ้น เช้าตรู่ ชอเอาเชา เชาไม่โทเช้า ตอรออูตรู ตรูไม่เอกตรู เช้าตรู่ เตรียมตัว ตอรอเอียมอเตรียม ตออัวตัว เตรียมตัว ปรบมือ ปรอโอบอปรบ มออือมือ ปรบมือ มะปราง มอะมะ ปรอางอปราง มะปราง ต่อไปค่ะ ประตู ปรอะประ ตออูตู ประตู กระโปรง กรอะกระ ปรโองอโปรง กระโปรง ต่อไปค่ะ มะพร้าว มอะมะ พรอาวอพราว พราวไม้โทพร้าว มะพร้าว กะเพรากออะกะ พรอเอาเพรากะเพรา พรุ่งนี้ พรออุงอพรุง พุงไม้โทเอก พรุ่ง นออีนี นีไม้โทนี้ พรุ่งนี้ อีกครั้งนะคะ พรออุงอพรุง พุงไม้เอก พรุ่ง นออีนี นีไม้โทนี้ พรุ่งนี้ แตร ตรอแอแตร แตรที่เป็นเครื่องดนตรีนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตรี ตรออีตรี ไม้ตรี ต่อไปค่ะ ตราด ตรออาดอตราด จังหวัดตราด โปรด ปรโอดอโปรด เปรียบ ปรเอียบอเปรียบ ปรุง ปรอุงอปรุง แปรง ปรแองอแปรง พริก พรอิกอพริก แพร่ พรแอแพร แพรไม้เอกแพร่ มีดพร้า มออีดอมีด พรออาพรา พราไม้โทพร้า มีดพร้า กล้า กรออากลา กลาไม้โทกล้า ต่อไปนะคะ กลาง กรออางอกลาง ต่อไปเป็นคำที่มีรอลิงแล้วนะคะ ลอลิงควบกล้ำแล้วนะคะ กล้วย กรออวยยอกรวย กรวยไม้โท กล้วย ขลัง ขอรออะงอ ขลัง สงขลา สอโองอสง ขอรออาขลา สงขลา ขลุย ขลุยนะคะ ขอรออุยอขลุย ขลุยไม่เอก ขลุย ขลุยก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ คลาน คอรออานอ คลาน เคลื่อนที่ คอรอเอือนอเคลื่อน เคลื่อนไม่เอก เคลื่อน ทออีที ทีไม่เอก ที่ เคลื่อนที่ ต่อไปค่ะ คลอง คอรอองอคลอง โคลน ครอโอนอโคลน กลอง กรอองอกรอง กลุ่ม กรออุมอกลุ่ม กลุ่มไม้เอก กลุ่ม ไกล กรอไอไกล วงกลม วโองอวง กรอโอมอกลม วงกลม โขลง ขอรอโองอโขลง โขลงหมายถึงโขลงช้างที่มีช้างจำนวนมากๆ หลายๆ เชือกอยู่รวมกันนะคะ ต่อไปค่ะ ขอรออาดอขลาด ขี้ขลาด ขลาด ขอรออาดอ ขลาด คลื่น คอรออือนอคลืน คลืนไม้เอก คลื่น คลุม คอรออุมอคลุม คลี่ คอรออีคลี คลีไม้เอก คลี่ ปลอม ปรอมปลอม ปลื้ม ปรออืมอปลื้ม ปลื้มไม้โท ปลื้ม ต่อไปค่ะ เปลวไฟ ปรอเอวอเปลว ฟอไอไฟ เปลวไฟ หัวปลี หออัวหัว ปลออีปลี หัวปลี ต่อไปนะคะ พลอย พรออย พลอย พลาย พรออายอพลาย พลายที่แปลว่าช้างตัวผู้นะคะ เพลิดเพลิน พรอเออดอเพลิด พรอเออนอเพลิน เพลิดเพลิน เผลอ พอรอเออเผลอ แผล พอรอแอแผล ผลุบ พอรออุบอผลุบ ปลา ปรออาปลา ปล้น ปรอโอนอปลน ปนไม้โท ปล้น ปลิว ปรออิวอปลิว ปลอดภัย ปรออดอปลอด พออะยอภัย ปลอดภัย เพลง พรอเองอเพลง เพลิง พรอเอองอเพลิง พรุ พรออุพลุ พลาด พรออาดอพลาด โผล่ ผอรอโอโผล่โผไม้เอกโผล่ ผลัก ผอรออะกอผลัก ต่อไปนะคะ เป็นคำควบกล้ำด้วยตัววอแหวนค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ตัวสีดำของครูเป็นพยัญชนะต้น สีแดงเป็นสระ สีน้ำเงินเป็นตัวสะกด และสีเขียวเป็นวรรณยุกต์นะคะ คำแรกเลยค่ะ กว่า กวอากวากวาไม่เอกกว่า กวาง กวอางอกวาง กว้าง กวอางอกวาง กวางไม่ถูกกว้าง ขวาง ขอวอางอขวาง ขวาน ขอวอานอขวาน ขวาก ขอวอากอขวาก ต่อไปค่ะ ควาย คอวอายอควาย ความ คอวอามอความ ควัน ควออะนอควัน แควก คอวอแอกอแควก กวาด กวออาดอกวาด กวัก กวอะกอกวัก ต่อไปค่ะ กวอไอไกว ไกวเป เด็กๆจำได้นะคะ ขวา ขอวออาขวา แขวน ขอวอแอนอแขวน แขวง ขอวอแองอแขวง ขวิด ขอวออิดอขวิด ควาน คอวออานอควาน ควัก คอวออะกอควัก เด็กๆสังเกตคำ สังเกตพยัญชนะ สังเกตสระและตัวสะกดดีๆนะคะ ค่อยๆสะกดค่ะ แคว คอวอแอแคว ใจกว้าง จอไอใจ กวอางอกวาง กวางไม่ถูกกว้าง ใจกว้าง ต่อไปค่ะ แตงกวา ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวา ต่อไปนะคะ ปัดกวาด ปออะดอปัด กวออาดอกวาด ปัดกวาด กว้างขวาง กวอางอกวาง กวางไม่โทกว้าง ขอวอางอขวาง กว้างขวาง ขัดขวาง ขออะดอขัด ขอวออางอขวาง ขัดขวาง ขวัดไขว่ ขวักไขว่ ขอวออะกอขวัก ขอวอไอไขว ไขวไม่เอกไขว่ ขวักไขว่ ต่อไปค่ะ ไขว้เขว ขอวอไอไขว ไขวไม่โทไขว้ ขอวอเอเขว ไขว้เขว ต่อไปนะคะ ขนคว้า คอโอนอคน คนไม่โทค้น คอวออาควา ควาไม่โทคว้า ขนคว้า ต่อไปค่ะ มีดขวาน มีดขวาน มออีดอมีด คอวออานอควาน ควานไม่โทขวาน มีดขวาน วันนี้คำจะยากนิดนึงนะคะ เด็กๆลองสะกดและลองผันเสียงดีๆค่ะ ต่อไปนะคะ เคว้งคว้าง คอวอเองอเควง เควงไม่โทเคว้ง คอวออางอควาง ควางไม่โทขวาง เคว้งคว้าง ขวัดแกว่ง กวอะดอกวัด กวแองอแกวง แกวงไม่เอกแกว่ง ขวัดแกว่ง ค่อยๆออกเสียง ค่อยๆสะกดนะคะ ทำไปช้าๆค่ะ ต่อไปค่ะ จับแขวน จับแขวน จออะบอจับ ขอวอแอนอแขวน จับแขวน ขาขวิด ขาขวิด เดินจนขาขวิด เคยได้ยินไหมคะ ขออาขา ขอวออีดอขวิด ขาขวิด ต่อไปค่ะ ของขวัญ ของขวัญ ขอองอของ ขอวออะนอขวัญ ของขวัญ เพราะว่ายอหญิงนะคะ สะกดในมาตราแม่กน สะกดเหมือนตัวนอหนูสะกดเด็กๆจำได้นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ความดี คอวออามอความ ดออีดี ความดี ควันไฟ ควันไฟ คอวออะนอ ควัน ฟอไอไฟ ควันไฟ ควายขวิด ควายขวิด คอวออายอ ควาย ขอวออีดอ ขวิด ควายขวิด เด็กๆค่อยๆออกเสียงนะคะ ออกเสียงให้ชัด ค่อยๆสะกดค่ะ คำควบกล้ำจะออกเสียงยากนิดนึง แต่ถ้าเด็กๆมันฝึกฝนก็จะออกเสียงได้ชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะ ใคร่ครวญ ใคร่ครวญ ใคร่ครวญนี่รอเรือสะกดนะคะ คุณครูน่าจะเขียนผิดค่ะ ขอรอไอใคร ใครไม่เอกใคร่ คอรออัวนอ ครวญ ใคร่ครวญ แว่นแขวน แว่นแขวน วอแอนอแวนแวนไม่เอกแว่นคอวอแอนอแควนแควนไม่โทแควนแว่นแควนก็หมายถึงเมืองเล็กๆ เมืองต่างๆเนี่ยนะคะ เราจะเจอในหนังสือนิทานหรือว่านิทานประวัติศาสตร์ค่ะคำว่าแว่นแขวน ต่อไปนะคะ ควานช้าง ควานช้าง ยอหญิงคือ แม่กลนอหนูสะกดนะคะ คอวออานอ ควาน ชออางอช้าง ช้างไม่โทช้าง ควานช้าง หรือคนเลี้ยงช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำควบไม่แท้ค่ะคำควบไม่แท้ ถ้าเป็นจอจานจะตัดเสียงรอเรือออกค่ะ อย่างคำนี้ก็อ่านว่า จริงจัง จออีงอ จริง จออะงอ จังนะคะ ถ้ามีจอจานนำหน้าเราจะตัดตัวรอเรือออกเลยค่ะ ไม่เอาเสียงรอเรือ ไม่เอาเสียงควบกล้ำนะคะ เป็นคำควบไม่แท้ แต่เราเวลาเขียนเราจะเขียนตัวรอเรือค่ะ คำนี้คือจริงจัง จออีงอจริง จออะงอจัง จริงจัง ต่อไปค่ะ ส่งเสริม ส่งเสริมก็เหมือนกันค่ะ ก็จะอ่านว่าสอโองอ สงส่งไม่เอกส่ง สอเออมอ เสริม ส่งเสริม จอจานกับสอเสือนะคะ ตัดรอเรือออกเลยค่ะ คำนี้คืออ่านว่าอะไรคะเด็กๆสร้อยคอ สออยซอย ซอยไม่โทสร้อย คออคอสร้อยคอ ต่อเลยค่ะ เศร้านะคะสอสลาก็ตัดออกค่ะ เหลือคำว่าเศร้า คำนี้นะคะ เศรษฐี สอเอดอเศษถออีถี เศรษฐี คนที่มีเงินทองมากมายร่ำรวย หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเศรษฐีค่ะ ตัดรอเรือออกเลยนะคะ ต่อไปค่ะ กองทรายทอทหาร จะกับรอเรือจะเปลี่ยนเป็นตัวซอโซ่แบบนี้ค่ะ สังเกตตัวสีเหลืองของคุณครูนะคะ กองอกอง ทอรอเปลี่ยนเป็นตัวซอโซ่ ซออายอทราย กองทราย ต่อเลยค่ะ สุดโทมเห็นไหมคะ ทอรอก็เป็นซออุดอซุด ซอโอมอโซม สุดโทม ต่อนะคะ นี่ค่ะ พุทธาพออุดอพุทธซออาซา พุทธา ต่อไปค่ะ ซามไวซออามอซามวออะยอไวซามไวเด็กสาวนั่นเองนะคะ แปลว่าเด็กสาว ต่อเลยค่ะสำหรับคำควบไม่แท้ นี่ค่ะ สวดส่ง ซออัวดอสวด ซอโองอทรง สวดส่ง ศีรษะตัดรอเรือออกสะกดแบบนี้เลยค่ะสออีสีสออาสะศีรษะที่แปลว่าหัวนั่นเองนะคะ เป็นคำสุภาพของหัว ต่อไปค่ะสระน้ำสระน้ำนะคะสออาสะนออำนำไม่โทน้ำสระน้ำต่อค่ะ ก่อสร้างกอกกอไม่เอกก่อสออางอสางสางไม่โทสร้าง ก่อสร้าง ต่อค่ะ กรุงศรีกรออุงอกรุงสออีสี กรุงศรี ต่อไปนะคะ ต้นไทรตออุนอตน ตนไม่โทต้น ซอไอไซ ต้นไทร นกอินทรีนออุกอนก ออีนออิน ซออีซี นกอินทรี ต่อค่ะ ทราบ สออาบอทราบ ทรง ซอโองอทรง คำสุดท้ายค่ะ ฉะเชิงเทราจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ชออาฉะ ชอเอองอเชิง ซอเอาเซา ฉะเชิงเทราเด็กๆ คะคำควบกล้ำทั้งคำควบแท้และควบไม่แท้นะคะ เด็กๆจำหลักการให้ได้นะคะ แล้วก็จำวิธีการสะกดจำวิธีการออกเสียงให้ได้ แล้วก็หมั่นสะกดอยู่บ่อยๆ จะทำให้เด็กๆ อ่านออกเสียงได้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมคัดลงในสมุดคัดลายมือ หรือในสมุดวิชาภาษาไทยของตนเองนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราในคลิปหน้าเราจะไปเริ่มการอ่าน RT เตรียมพร้อมการสอบ RT กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ